แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่ง คล้าย ดูเรื่องวิไล แสงสุขใส นุ่มอ่อน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าขาดอนเข้ามานอน หลงแสงพบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเริดรู้มากแห่ง เพลิดเพลินเพลิดจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสง ห้องตกแต่ง โรงแรม